โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับเกม Cookie Run Kingdom นะครับก็อัปเดตนะครับกิจกรรมมาใหม่เพียบนะครับเดี๋ยวมาดูที่กล่องจดหมายกันนะครับ นี่ครับที่กล่องจดหมายนะครับก็จะเป็นกิจกรรมชดเชยนะแล้วก็มอบรางวัลนะครับเนื่องจากล็อกอินล่าช้านะครับอ่ะผมก็รับไปเลยละกัน ก็ได้ประมาณ 12,308 เพชรนะครับแล้วก็เป็นลูกกวาดนะแล้วก็50ตัวอารีนานะครับ
A few moments later.
ตอนนี้ผมก็มี 41,416 เพชรนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้หมดเลยละกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยว เปิดเลิกด้วยพิมพ์ตัด พิเศษเศษก่อนนะครับ ไป อ่ะเดี๋ยวจะเปิดให้หมดเลยละกันอ่ะ โอเค เศษลูกเกด นักกล้าม โอเคสตรอเบอรี่ครับ มา จัดไปครับโรแรก โอ้โห โรแรกก็มาเกลือเลยนะครับ อ่ะ ขอกดข้ามเลยนะครับ ได้สี่สลามเซอร์เบตมานะ ไป เอ้า ลืมแล้ว ผมไปกดตู้ผิดเพื่อนๆไปกดตู้ระดับสูงชิบหายแล้ว <laughs> เอาไหมเอาไหมเอาไหม ไปไปไป เออนั่นแหละ เมื่อกี้เสียไปเลย 3,000 เพชร มา ขอเป็นยายป้านะยายป้าเฮอรี่เบอรี่ มาดูกันนะครับว่าตัวใหม่จะมาหรือเปล่านะ ไปครับ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับเชอรี่ ตัวนี้แหละ เฮอรี่เบอรี่ ไม่ใช่นะครับ ไลแลกมาแน่นอนมาแบบนี้ ไลแลกมาก็ขอกดข้ามแล้วกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มเศษให้หมดก่อนแล้วกัน โอเค แล้วก็มาตู้สุ่มคุกกี้พิเศษนะครับต่อครับ โอ้โหมาตัวเดียว นั่นไงตาแดง เศษมาอ่ะขอกดข้ามแล้วกัน ได้เศษมา5เศษนะครับคุกกี้ราสเบอร์รี่นะครับ ไป สุ่มแบบธรรมดาเอา เฮ้ย epic มาว่ะเพื่อนๆตัวอะไรเอ่ยตัวใหม่เปล่า ลุงอัลมอนด์ เหมือนไม่กงเลดเลยเนี่ย ลุงอัลมอนด์มานะครับ ไปต่อครับ นักกล้าม เสร็จหมดแล้วนะครับทีนี้ก็มาใช้เพชรกันนะตอนนี้ก็เหลือ 32,000 เพชรแล้วนะครับ ไป โอเคมาตัวเดียว มีโอกาสหรือเปล่าครับ มีโอกาสอยู่ครับ ตัวเดียวก็มีโอกาสอยู่นะ โอเค มาหนึ่งตัวนะครับ ไม่ขออะไรมากนะครับขอเป็นตัวใหม่แล้วกันตัวอะไรก็ได้ ราสเบอร์รี่ก็ได้หรือว่ายาป้าก็ได้นะครับ เสือเจ้าป่าครับ นี่แหละขอเป็นตัวใหม่ ตัวใหม่ โอ้โหแม่ชีมา มันโกงเลดเปล่าเนี่ย อ่ะขอกดข้ามนะครับ โอ้โหแบบนี้ผมว่าเกลือแน่นอนไปต่อครับ โอเค ขอสัก2ตัวขึ้นได้ไหมอ่ะอีปิงอ่ะ2ตัว โอเคมาตัวเดียวอีกแล้ว อัศวิน เศษก็ไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย เงียบสงัดมาครับตัวนี้ ราสเบอร์รี่จงมา โอ้โหมันม่วง <laughs> ดูทรงแล้วผมว่าน่าจะเกลือนะครับดูทรงแล้ว ไม่มาสักแอะเลยนะครับราสเบอร์รี่ ไปต่อครับ นั่นไง อ่ะขอกดข้ามเลยแล้วกัน มาน่ามาอีก1เศษนะครับตอนนี้ก็9เศษแล้วนะครับ ยังอีก11เศษ ไป ต่อ โอเคครับมา2หัว ตาหวาน ตาหวาน มาตัวเดียวอีกแล้ว ขอเป็นตัวใหม่ได้ไหมอ่ะจะได้มารีวิว เศษอะไรเอ่ยโอ้โหเศษแม่ชี ขอตัวใหม่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดวิล ตัวนี้แหละขอตัวใหม่นะ GM ขอร้องเถอะ ตัวใหม่จงมา โอ้โห ไม่จงเลทเลยครับเพื่อนๆ นี่ไงเหลือ 20,000 เพชรแล้วนะครับ โอเคกดข้ามเลย <laughs> ดูทรงแล้วน่าจะเกลือแหละดูทรงแล้ว40,000 เพชรนี่ไม่มาสักตัวนี่ผมร้องเลยนะ มา2ตัวแบบนี้ มันต้องมาสักตัวแหละ ถ้าไม่มาตัวนี้ผมร้องแหละ มันจะเกลือไปไหน มาแล้วมาแล้วตัวใหม่
패배한다면 스스로를 용서하지 않을 거야. 선홍빛 문장을 기억하게 해줄게.
โอเคมาแล้วนะครับตัวใหม่ คาเตโฮลี่เบอรี่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ก็ขอเป็น โฮลี่เบอรี่นะ มา ตัวนี้ครับ ยายป้าจงมา ยายป้ายายป้า โอเค มาอีกตัวครับสวยครับได้มา1ดาวแล้วนะครับ1ดาวก็โอเคอยู่นะ นี่มาเลย2ตัว โอเคอยู่ครับรอบนี้ ไปสวยหมดเลยครับ อ่ะขอกดข้ามแล้วกัน โอเครอบนี้เกลือนะครับ เหลือ 11,000 เพชรนะครับผมขอสุ่มให้หมดเลยแล้วกัน สวย ถ้าโฮลี่เบอรี่มานี้เซอร์ไพรส์เลยนะครับเพื่อนๆ <laughs> โอเค2ตัว ผมจะไม่รุ่นแล้วกันนะครับผมขอกดข้ามเลยแล้วกัน มา โอ้โหพอมดมา แบบนี้จะว่ายังไง มาครับตัวแรกตัวอะไรเอ่ย ไม่มีแสงนะครับ โอเคมันม่วงมา มาครับ เชอรี่นะ มาครับตัวนี้ เฮอรี่เบอรี่ โอ้ไม่ใช่นะ ชะเอม อ่ะขอกดข้ามนะครับ มันม่วงกับชะเอมมานะ ไป เหลืออีก2โลครับ อ่ะ ไม่ลุ้น ไปครับ โลสุดท้ายครับ <laughs> โฮลี่เบอรี่ผมว่าไม่น่าลุ้นแล้วนะครับคือมันไม่มาหรอก นั่นไงเกลือ อ่ะ โอเคไม่เป็นไร ก็ได้มา1ดาวนะครับราสเบอร์รี่นะ ส่วนแยป้าเฮอรี่เบอรี่นี่ผมว่า มีภารกิจอยู่นะครับ อ่ะผมก็รับภารกิจมาแล้วนะครับ ได้ 1,600 นะครับ ไป10 รอบเผื่อป้าจะมา <laughs> เออตาแดงไป ไม่ต้องลุ้น อ่ะ อ่ะสูบไปหมดเลยนะครับ ดักช็อกมารัวๆ อ่ะตัวแรตัวนี้อ่ะกดข้ามในกัน พอโมน นางฟ้าครับอ่ะครั้งสุดท้ายครับ อ่ะ โอเคครับก็สรุปแล้วกันนะครับ 40,000 เพชรนะครับก็ได้มา1ตัวนะครับได้เป็นราสเบอร์รี่1ดาวนะ <laughs>
라즈베 리 들판에 흐르던 딸기잼을 잊지 말아야 해.
เกลือมากเลยครับเพื่อนๆอ่ะขออัพสักนิดหน่อยละกัน อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ พอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
선조 쿠 키들이 말씀하셨어.
สวัสดีครับ
가문의 명예를 높이라고.